ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดพระบรมธาตุบ้านตาก อยู่ที่ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิง เดิมวัดแห่งนี้เป็นเมืองตากเก่า ก่อนที่จะมีการย้ายตัวเมืองไปอยู่ที่ตำบลละแหง ตัวเมืองตากในปัจจุบัน ห่างไปทางทิศใต้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร วัดพระบรมธาตุเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีมะเมีย อันมีประวัติยาวนาน ตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี ล่องเรือเสด็จไปเมืองลำพูน หยุดพักบริเวณณแห่งนี้ พบว่าเป็นเมืองร้าง จึงได้สั่งให้มีการฟื้นฟูบูรณะเมืองแห่งนี้ จนกลายเป็นชุมชนเมืองตาก วัดพระบรมธาตุบ้านตาก ยังปรากฏในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง ที่ทรงกระทำยุทธหัตถี ชนะเจ้าเมืองชอด บนเนินเขา ใกล้กับพระบรมธาตุประมาณ ห้าร้อย เมตร ตามตำนานพระเจ้าเลียบโลก ซึ่งเขียนเป็นภาษาเหนือกล่าวไว้ว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จโปรดสัตว์ล่องมาตามลำน้ำปิง พระองค์ได้เสด็จมายังดอย มหิยังกะในเขตตัวเมืองตาก แล้วตรัสกับพระอานนท์ว่า สถานที่นี้เป็นสถานที่สำราญ ร่มรื่น หากเราตถาคตปรินิพพานแล้ว ให้นำอัฐิและเกศากลับมายังดอย มหิยังกะ ภายหลังจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน พระอรหันต์ทั้งสี่ได้นำพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ พร้อมด้วยพระเกศาอีกสี่องค์ มาประดิษฐานยังดอย มหิยังกะ แล้วก่อเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยม แล้วนำพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้ในพระเจดีย์ เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ต่อมาพระครูพิทักษ์พระบรมธาตุหรือหลวงพ่อทองอยู่ ได้ไปนมัสการพระธาตุชเวดากอง ณ กรุงย่างกุ้ง ประเทศพม่า จึงได้จำมาก่อสร้างองค์พระเจดีย์ เหมือนเจดีย์ชเวดากอง ล้อมคลุมองค์เก่าไว้ ปิดทองสวยงาม พระครูพิทักษ์บรมธาตุหรือหลวงพ่อพาน เจ้าอาวาสวัดบรมธาตุบ้านตาก กล่าวถึงประวัติของหลวงพ่อทันใจ วัดพระบรมธาตุบ้านตากว่า ตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นพระลูกวัด พระครูบาตา อดีตเจ้าวาดองค์กร ได้ปรึกษาหารือกับบรรดาญาติโยมว่า มีความประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นสักหนึ่งองค์ และบรรดาญาติโยมได้พร้อมใจกัน ร่วมกันนุ่งขาวห่มขาว เริ่มก่อพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูน ปางมารวิชัย หน้าตัด สามสิบสอง นิ้ว และลงรักปิดทองคำเปลว ก่อนประกอบพิธีพุทธาภิเษกหนึ่งวันกับหนึ่งคืน เสร็จพอดี โดยคณะศรัทธาได้ตั้งชื่อว่าพระเจ้าทันใจ เพราะทำเสร็จเร็วทันใจ ต่อมามีญาติโยมมาตั้งจิตอธิษฐาน ขออะไรก็ได้ สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ นับเวลาจวบจนปัจจุบัน ประมาณ สองร้อย กว่าปีมาแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่